คณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครนะครั้งที่หนึ่ง ก็จริงแล้วก็เป็นการแจ้งกระบวนการที่ ได้ดำเนินการมาในการรับฟังความเห็นประชาชนครับ แล้วก็ ชี้แจงกระบวนการต่างๆ ซึ่งทางกรรมการเองก็เห็นด้วยที่เราจะขยาย กระบวนการรับฟังความเห็นไปถึง 29 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็กรรมการก็มีข้อคิดเห็นว่าเราคงต้องพยายามสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจ ในแง่ของข้อดีผังเมืองตรงนี้ว่ามีประโยชน์กับประชาชนโดยทั่วไปอย่างไร แล้วก็รับฟังความเห็นให้รอบด้านนะครับนั้นจริงแล้วที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่เราขยายเวลามาเราก็มีการรับฟังความเห็นลงไป เราจะทำให้ครบทั้ง 50 เขต แล้วก็เชิญชุมชนทั้งหมด 2,007 แห่งมาร่วมนะตอนนี้ทำแล้ว 13 เขตนะ ก็คิดว่ามีคนมาร่วม 2,000 คนก็ทยอยทำตามที่เรารับปากกับทางประชาชนไว้นะครับ แล้วก็ทางสภากรุงเทพมหานครเองก็มีตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา ก็จะมีการหารือทางสมาชิกสภากรุงเทพมหานครโดยละเอียด แล้วก็จะมีการทำกลุ่มย่อยที่เป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ก็จะรับทุกประเด็นที่ประชาชนมีข้อกังวล แล้วก็มาชี้แจงนะครับ แล้วก็ต้องสื่อสาร ในประเด็นที่ประชาชนมีข้อสงสัยให้ชัดเจนขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่ทาง กรรมการให้มาครับก็คงดำเนินการเดินหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็ รับน้อมฟังความเห็นของทุกท่านเพื่อปรับปรุงให้กระบวนการต่างๆดีขึ้นครับ จำได้มีอะไรไหม ไม่มีครับ
อาจารย์ครับเฉพาะประเด็นที่ทางสสก้าวไกลเขาตั้งคำถามเราต้องเรียกเขามา
เชิญถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ก็มีทางสสสกเข้ามาร่วมอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าจริงแล้วเราก็มีโฟกัสกรุ๊ปก็ในช่วงเดือนนี้ก็จะมีการโฟกัสกรุ๊ปก็อาจจะเชิญท่านมา ชี้แจงได้ครับแล้วก็รวมทั้งประชาชนต่างๆก็ยินดีครับจริงแล้วเราให้ความสำคัญมากๆเลยนะกับเรื่องการมีส่วนร่วมประชาชน
อืม
ผมเองก็ให้ความสำคัญเรากรรมาธิการเชิญมาก็ต้องไปเองเลย เรานัดประชุมกรรมการครั้งนี้ก็เพื่อทำตรงนี้ให้ดีขึ้น
ครับ
นะก็เพราะว่าอยากจะให้เป็นผังเมืองของทุกคนนะ
ครับ
นั้นกระบวนการที่ยังมีความไม่เข้าใจกัน หรือว่ายังขาดตกบกพร่องไหนก็เราก็พร้อมจะทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นครับ
ครับอาจารย์เส้นทางหลังจบสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วยังไงต่อครับ
โอเคครับ ก็จะประมวลความคิดเห็นทั้งหมดใช่ป่ะ แล้วก็มีการตอบ แล้วก็มาปรับแก้ แล้วการตอบข้อสงสัยประชาชน ข้อคิดเห็นต่างเนี่ยต้องทำอย่างเปิดเผย
อืม
นะมันก็ต้องประมวลเสร็จแล้วก็จะปรับแก้อะไรก็ต้องมีการเข้ามาที่กรรมการชุดนี้
ครับ
พอปรับแก้เสร็จเรียบร้อย ชี้แจงเสร็จก็ส่งไปที่กรรมการผังเมืองกรุงเทพมหานคร
ครับ
เพื่อพิจารณา ซึ่งนั้นก็ผมไม่ได้เกี่ยวละก็เป็นชุดที่มีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน
ครับ
ครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการไปสุดท้ายกรรมการผังเมืองรวมส่งลงมาปุ๊บก็ต้องออกเป็นข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครผ่านสภากรุงเทพมหานครอีกทีหนึ่ง
อืมครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ย้ำหน่อยที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม
ครับ แดงเป็นจุดเป็นหย่อมเนี่ยมีมานานแล้วนะครับคือสมัยก่อนเข้าใจว่าเจ้าของที่ดินสามารถขอ
ครับ
ใช่ไหมครับ เจ้าของที่ดินสามารถขอผังสีตัวเองได้
ครับ
สมัยก่อนนะก็เลยมีบางแปลงเขาให้เป็นผ่านมาแล้วไง
อืม
มันจริงแล้วไม่ใช่มาเริ่มในสมัยนี้
ครับ
สมัยนี้แต่ว่าเราอาจจะมีเพิ่มเพื่อให้มันมีความ ยูนิฟอร์มหรือว่าเป็นโซนเป็นแถบมากขึ้นแต่ที่เป็นจุดๆเนี่ยเราไม่ได้มีให้เพิ่มอยู่แล้วนั่นเป็นกระบวนการที่ผ่านมานานหรือแม้กระทั่งถนนบางเส้นที่อย่างเช่นทองหล่อหรือว่าอารีที่คนกังวลว่าจะโดนเวรคืนเดี๋ยวถนนเหล่านี้มีอยู่ในผังเมืองมาตั้งแต่ปี
ครับ
52 ใช่ไหมหรือ 56 56 มีตั้งนานแล้วแต่สมัยนู้นเราอาจจะไม่ได้มีกระบวนการรับฟังความเห็นประชาชนคนก็เลยไม่รู้ว่ามีถนนพวกนี้อยู่
ครับ
อันนี้แล้วบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่มาเก่าบางเรื่องสิ่งที่เพิ่มมาใหม่แต่ผมว่าเราก็มีหน้าที่ต้องฟังนะแล้วก็ชี้แจงเพราะฉะนั้นทางกรรมการก็บอกว่าเราอาจจะต้องชี้แจงข้อดีให้มากขึ้นว่ามีประโยชน์อย่างไรหรือข้อที่ประชาชนยังสงสัยอยู่นั้นคงต้องเพิ่มกระบวนการในการสื่อสารให้ดีขึ้น
ครับช่วงอีก1 เดือนที่เปิดรับความเห็นอยากให้อาจารย์เชิญชวนประชาชนหน่อยถ้าใครอยากมาแสดงความเห็นหรือว่ามาแสดงจุดยืนอะไรครับ
ครับมีทั้งในเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าทุกเขตนะตอนนี้เขตเองก็มีการประชุม ไป13เขตแล้วก็เหลืออีกประมาณ37เขตที่ประชุมต่อผมว่าเราก็ร่วมได้ทั้งหมดแหละครับผมว่าออนไลน์ก็สะดวกดีแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเราให้ความเห็นตอนนี้ไว้ในโอกาสหน้าเรามีสิทธิ์จะมาทักท้วงได้เพิ่มเติมก็เป็นตามมาตรากฎหมายก็ทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้ง onsite ก็เชิญได้ทุกที่ครับ
เบื้องต้นจะมีการลอนสิทธิ์สีนะครับอย่างเช่นสีแดงเปลี่ยนเป็นสีส้มสีเหลืองอะไรเงี้ยครับ
คือที่ผ่านมาเรายังไม่มีการปรับสีลงนะ ไม่มีลงนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจริงแล้วสีแดงเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องสร้างนะผังเมืองมันเป็นแค่ข้อกำหนดเฉยๆเพราะฉะนั้นสีแดงก็ไม่สร้างก็มี แล้วก็จริงแล้วสีแดงก็มีหลายดีกรีต้องไปดูดีว่าสีแดงไม่ใช่ว่าตึกสูงทั้งหมดสีแดงคือเชิงพาณิชย์มันก็มีหลายลำดับนั้นเห็นสีแดงปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นตึกสูงหมดถูกไหมมันก็มี ชุมชนมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดที่ต้องกำกับดูแลอยู่เหมือนกันครับ โอเคนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ จากนั้นนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับเชิญครับ
ก็ระเบียบ3กันยายน 2566 นะคะ สำนักการวางผังและพัฒนาเมืองได้จัดทำรายงานการประชุมครั้งที่ 3/2566 ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 20 1704/20 เพื่อให้คณะที่ปรึกษาตรวจสอบ และรับรองรายงานการประชุมภายในวันที่ และก็ปรากฏว่าไม่มีที่ปรึกษาท่านใดขอแก้ไขเพิ่ม3เป็นเรื่องเพื่อทราบนะคะ เป็นผลการดำเนินการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น การปรึกษาหารือที่ได้มีการจัดทำร่างผังเมืองรวมแล้ว ขอเรียนเชิญทางที่ปรึกษาค่ะ
แล้วก็คณะ กรรมการที่ปรึกษา ทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับถึงการดำเนินการนะครับที่ ได้ดำเนินการต่อเนื่องจากการที่ได้ รับการพิจารณานะครับในเรื่องการดำเนินการนะครับก็ได้มี การเข้าสู่นะครับกระบวนการรับฟังความคิดเห็นนะครับการปรึกษาไปตามนะครับประกาศของคณะกรรมการผังเมืองนะครับเรื่อง จะทำนะครับ ผังเมืองรวมนะครับฉบับปีคศ2ของคณะกรรมการผังเมืองนะครับได้ กำหนดไว้นะครับ ในครับก็ดำเนินการเป็นประกาศนะครับข้อกำหนดนะครับ ในสถานที่ต่างๆนะครับรวมทั้งหมด188แห่งนะครับแล้วก็มีระยะเวลานะครับเพื่อให้ ในการนี้นะครับก็ได้ก่อนจะมีการประชุม ในกลุ่มเขตกับการประชุมรวมผังพัฒนาเมืองนะครับ ก็ได้มีการจัดการเตรียมการ นะครับ แล้วก็ เครือข่ายนะครับชุมชน แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ โดยจัดที่ อาคารกีฬาเวทนะครับ ในวันที่ 6 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ ทั้งหมดก็เป็นไปตามกำหนดการ